แม่มันหลายทางนะ
เลือดเจ๊กไม่เต็มด้วยเหรอเอาจริงเมื่อกี้
ผมก็
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะเมื่อกี้พอเจ๊กโดนเปิดก่อนถูกป่ะแล้วก็ปั๊มเลือดแล้วก็สู้
เออใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้ปั๊มเลือดขึ้นมาสู้
ก็คืออาจจะแปดสิบห้าเมื่อกี้ มันเต็มร้อยก็เมื่อกี้แพ้ไปนิดเดียวเองถูกปะล่ะแต่ว่าเราได้เปรียบตรงที่ว่าเรายิงก่อนนิดนิดนึง
อืม
อืม
หัวจะปวด ลงไอไอไปทาง East Port หน่อยดีวะ
เอาจริงนะถ้าอยาก
Welcome to P U B G Mobile.
จบ ไว
ตรงไหนอะ
เล่นอาร์เคดจบเล่นปุ๊บกดไลค์กดไลค์ปุ๊บ นำ <laughs> เอาจริงนะถ้าจะปั๊ม
มาแล้วเมื่อกี้ไม่อยู่
ถ้าจะปั๊มไลค์ ถ้าจะปั๊มเลยนะ ปั๊มยอดไก่อะครับ
It is showtime.
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อนไปเล่นเข้าไปเล่นแปดคูณแปดอ่ะเดี๋ยวนี้เข้าคูณแปดคูณแปดไปมันจับคู่นานเทวะ
อารีนาใช่ไหม
ใช่
โอ้เสียงเจ๊กดีเลยมาก
ซานโตนี่อ่ะซานโตนี่อ่ะซานโตนี่อ่ะ ไม่รู้ปิงหรือเปล่า เน็ตหรือเปล่า
ปิ
We will be taking off soon.
งปิงไม่ จับ
แต่ปิงผมไม่ขึ้นนะ
Be prepared.
ผมไม่ได้เข้าไปเล่นนานแล้วอะครับเพราะว่าจริงๆหลังๆ quest Arena ก็ ไม่จำเป็นต้องเล่นแปดคูณแปดก็ได้
ไม่จะไปเอาจะไปเอากดไลค์เพื่อร่วมทีมไง
သိဘူးလေ
ทีเดียวไงเพียบ
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเข้าใจละ
ผมไปกดไลค์เพื่อนร่วมทีมไปกดไลค์ทีมตรงข้ามด้วยอย่างเงี้ยมันก็เพียบเลย
စီဂျီ သူရတယ်
กดไลค์เพื่อนอ่ะ
โอเค
သူရရပါရ လို့လို့ မရတော့ဘူး
รอบเดียวผ่าน เอ้ยผ่านแล้ววะ
ကြောင်းတော့စတီးပဲကောင်းတယ်။
แปดคนสิบเจ็ดคนน่ะ แปดไอ้สิบห้าคนน่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ไม่รู้มานับได้
โอ้ยี่สิบสองคนเอง
เฮ้ยที่ผมดูเช้าอ่ะ
ตกคลิปเอ่อ
มีนะมีนะมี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 
อืม ไม่เห็นนะ ครับ โอเค
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ลุยเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผม
ไม่รู้มาลงไม่รู้มาลงไหนอ่ะอยู่ลงไหนคุณเต้บอกหน่อยผมไม่ได้มา
อ๋อเห็นละ ลงฝั่งฝั่งริมน้ำกับ บ้านซื้อของ
โกดังสาม แชมป์โกดังสามแชมป์
อืมโอเค
บ้านหน้าผมไม่มีนะ
ของแจ็คอันโกดังหนึ่งไง
โกดังนี้โกดังนี้
Watch out!
โอเค
เอ่อเท้าเดียวเท้าเดียว
อืม โกดังนู้นด้วย โกดังนี้ด้วย
Watch out!
แป๊บนึงนะแป๊บนึง ผมไม่มี อะไรวะ
แต่มันเดินมาท่าเรือนะมันเดินมาดังนี้นะ
Watch out!
โกดังนี้ ด้วย
Watch out!
ฟังนี้มีไหมฟังผมไหม
เออผมไม่แน่ใจครับพี่
Watch out!
ฝั่งเกมนี้ใช่ไหม
มีโกดังนี้นึง
มีไหม
Watch out!
มีตรงนี้นึง
ที่เดิน
โอ้ไม่มี option เหรอ
ไม่กดดังเข็มเลย
กูดังสามมันมี
โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
เอายิงว่ะ บนเขาว่ะบนเขาเสาชุบ
อืมตอนไหนไหนวะ
โดนมาชนะแล้วแชมป์
เสียงมาทางเนี้ย
Marked a location.
แม่ง
Marked a location.
ไอ้เหี้ยดียังใส่หมวกสาม
โอ้ของผมสองตัวเลยว่ะแจ็ค
โทษทีโทษทีลงไปช่วยไม่ได้
สวย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งแชมป์
อ๋อไปอย่าดิอย่าดิ
แจ็คน็อกไปสองแล้วแจ็คมายิงหน่อยเร็ว
สวย
มันไปเสาแน่เลยเดี๋ยวผมไปเสาให้
เดี๋ยวผมทำเอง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 
เฮ้ยโทษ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  ทันปะวะ
มันต้องจ่ายโดลก
มันไปมันไปเสาแล้ว
ลกซองอีกแบบนึงโดใช่
มันไปเสาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลกซองสองนัดโด
ไม่น่ารีบซ้ำเลย
ไม่ทันแล้ว
ซ้ำไป
นี่ไง
ตรง
สองแล้ว
มันมีตัวห้อยอยู่
นี้สามตัว
แชมป์มาแชมป์มาคูณสามแชมป์มาผมมีคูณสามฮะ
ใช่เป็นตัวห้อยอยู่
โอเค
มันโดดได้เลยวะคุณเต้
ไม่รู้โดดไหนว่าจะโดดที่เดิมหรือลุยผมไม่รู้เลย อ่า
เดี๋ยวผมดูให้
โดดโดดแถวเสาเกิดเลย
เสาบนเหรอมาชุบเสาบนเหรอ
ผมเดาว่า ใช่ผมเดาเดาว่าลงมาฟ้าเนี่ย โอเค ตามไปลุยละ
ไม่มีปืนสเปรย์เลยวะ
อ่าริมน้ำมีมีสกา
ไม่เอาของแบบนั้นคุณเต้
ไม่รู้ออกหรือยัง นี่ไง นี่เป็นคนยิงอะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ไม่
ปั๊มยาน้ำก่อน
ผมว่าโดดเป็นมาฟ้าแน่ๆตัวหนึ่ง
เฮียหมวกสามดีนะมันยิงคา มีหมวกสาม ถ้ามันมีหมวกสามก็เที่ยวสวรรค์แน่นอน
เฮ้ย
โอ้ยทัดไม่ติดทัดไม่ติดตัวเฝ้าเสา
อืม
ตัวเฝ้าเสา อืม ตกใจทัดไม่ติดเลย โอ้ย
อ่ามีใครเดี๋ยวผมไปชุบเองเล่นไปเลยเล่นเลยเดี๋ยวผมชุบเองหาทางชุบเอง
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมหาปืนไฟหาปืนไฟ
กดเสาน่าจะมีอ่ะเนี่ยเลสโซน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป
อืมใช่เมื่อกี้มีตัวอยู่
เดี๋ยวผมไปชุบในวงวงเลยนะ
โอเค
โอเค
ระวังตัวด้วย
ไอ้เหี้ยมีแต่ เอ็ก เค อะไรวะ
หรือว่าเสาร์นี้ดีวะเหี้ยเสาร์นี้ประตูเปิดแล้ววะ ไม่เอาละไม่เอา
นั่นไง
ใช่
มันคู่มันคู่ ลงใต้เนินดีครับ
เสาร์นี้ก็มีเลสโซนอะระวัง อาจจะมีคน
ผมวิ่งยิงไล่ วิ่งยิงหลังยิงใครไม่รู้ เต้ดูตัวผมอยู่ป่ะ
ไอ้ไอ้ลั่นบนอะไรวะ
ดูอยู่ บ้านเปิดเลย
เนี่ยผมมีตัวปะ
เอายิงกันอยู่
ไอ้เหี้ยมีรถว่ะ
ไอ้เหี้ยเพียบเลย
ตียิงเต้มั้ง
ไปก่อนนะเอา safe ก่อนนะมันมีรถรถจอด
เอาเลยเอาเลย
ได้ได้
ไปเลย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  โนตี้วะ
ผมดรอป
เดี๋ยวผม
พี่เอา เค เอฟ ซี มา
มา
เอ้ย airdrop อ่ะ
อย่าลุยเลย
มัน
คุณเต้คุณเต้มาของมามาของใน airdrop ได้นะ
เจ็บมาแล้วพี่เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ได้ได้
บ้านสามหลังมีคนบ้านสามหลังมีคนไปไป
ตามหลังนะ
สามหลังบน
I'm recalling a teammate.
อ๋อ ทำหลังสายมือนี่นะ
มัน
เยี่ยว
นี่นะ
Thanks.
มัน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 
โอ้โหตกร้อยมาเลย
โอเคผ่าน
สมมติว่าคุณเต้ลงมาได้เลย
ไปปั๊มเต้นไหนก่อนดีวะ นี่วะ
กำลังลงครับ
Help!
อ้าว
โอ้โห
เจ๊กชุบได้ไหม
ได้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 
ได้ได้
เจมชุบได้ไหม
ได้ได้
ได้
ได้ได้ผมรับในห้องน้ำผมอยู่ในห้องน้ำก่อน
จะทำอะไรก็รีบทำจะพีชีพก็พีชีพได้เลยอยู่ใกล้เสาอยู่ตอนนี้
เหมือนมันมาตรงนี้อะพี่ได้ยินเสียงไหม
คุณเต้ข้างบนมีร้อยนัดคุณเต้
ได้ยินเสียงวิ่งไหม
กับสองเจ็ด
มันมันมัน
หลังกลับมานี่หลังประมาณตรงนี้
เออ
Thank you.
เดี๋ยวผมว่าจะเล่นผมจะเล่นเล่นกอซ่า
Help!
แม่มบอทอันกวนเอ็นว่า ไอ้เหี้ยนูอยู่ตรงนู้น แม่มบอทอุบัติ เดี๋ยวผมสโมกก่อน
Thank you. Help!
อืมกลับ
โอ้โห
อือหือ
เย็ดแม่
ชุบก่อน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 
ผมขายไปหลังบ้านวะ
ชุบได้ป่ะน่ะชุบได้ไหมหรือไง
ยังยังไม่ยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครตายเลย
ได้จุบได้
โอเค
คุณเต้ไปร้านค้าก่อนดีกว่า
ไม่หมดตัวได้ไหม <laughs> สโมกก่อนสโมกก่อนเอาพีนี่ เค เอฟ ซี อันนี้เลยเอาชิคเก้นเลย
Thank you.
แป๊บเดียว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถด้านหน้าด้วยคุณเต้
ขอรับเลยเจม
พอได้แล้วมันจะหมดละ พอจะเฝ้าแล้ว
โอ้ ไปเลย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  ไม่โหไม่โหไม่โหไปเลยไปเลย
ตั้งรักตรงนี้ก่อนไหมไปบ้านนี้ก่อนไหม
ได้ได้ได้
ว่ารถมันนี่ระเบิดแล้วครับไปได้ไม่ไกลอ่ะ หมดตัวนั้นอืมอืม
บอทนายกระเสือกนั่นแหละแก
หนูแล้วยิงกันเป็น เออบอทอนุวัฒน์
เต้มีห้าบาทอ่ะเหลือห้าบาท
ใน ทีมงานอยู่ในนอกวงเหรอ
มีสองครับ
ซอยกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อให้ผมแล้วโอเค
ไปกันเลย
ข้างบนมีคูณ
ครับ
ไปเลยก้องก็จะไป
สามนะ ไอ้ข้างบนมีคูณหกกับกับสกานะคุณเต้
โอ้
จำ
โอ้เจ๋ง
เนี่ยแมววิ่งนี่ตายโอ้
ได้ว่าไปไปไปใส่ก้องเข้าไป
เฮ้ย
ย
ปากกาเหรอ
ได้ได้ได้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้เหี้ย กว่าจะรอดออกมาได้
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปแตกเขาแผนก่อนนะ
ผมได้คิว
อู้อู้ยิงกล้ามยิงกล้า
เดี๋ยวเราไปแตกเขามาเขียวก่อน
โอ้
ได้ได้ได้
อ๋ออยู่นู่นเหรอเดี๋ยวไปเติมเลยก็ได้เดี๋ยวไปเติมเลยเดี๋ยวไปเติมเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนปั๊มน้ำก่อน
มารับที่บ้านที่ของก็ได้
ปวดตัวนัดมัน
ไอ้เหี้ยคนเยอะเลย
อันนี้ก็ตกจังโว้
เออ
สู้ชีวิตสู้ชีวิตมากเลย
ไอ้เหี้ย
อย่าผมจะจอดหลายที่มันโดน
ไม่คิดว่าจะรอดเนี่ย
กูมี
จ
คุณซ้ำนะ
มีเจ้าที่ไล่ทุกที่เลยแม่ง
โอเคได้แหละพี่เอาเลย เออ
เอ้ยเสาชุบเมื่อกี้นี่มีนะเสาชุบตรงตรงบ้านน้ำมีนะเมื่อกี้นะตอนผมขี่รถมาแม่งยิงไล่ผม
นี่
ตอนนี้เป็นไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้า
ไปพอมีแรงนะผมไปเล่นเขาแล้วศพดีกว่า ไอ้
เอ๊ะ
ปราสาท
สัญญาณเสียงแชมป์ขาดขาดได้หายว่ะ
เสาชุบขวา ได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยนะได้ยินได้ยินได้ยิน
เป็นไหมหรือผม
ตรงนี้มีนะ
Watch out!
ไปยิงคนเดียวเดี๋ยวผมยิงคนเดียววะ
ก็เขากอทัดมีนะ
Watch out!
เล่นไหนดีอ่ะ
มันต้องไว้ มันต้องไว้ฝั่งนู้นวะ
ไปเล่นแคปการ์ดเลยไหมล่ะ ไปเล่นฝั่งแคปการ์ดเลยไหม
ได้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 
นี่ผมไม่ได้อัด
นี่เล่นเนินนี่ผมว่า
ผมกระตุกเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนะ
หรือไม่ก็บ้านชุบเลย
เปลี่ยนรถก่อนแป๊บนึงเฮียรถขายไก่ย่างว่ะ
Watch out!
นูวิ่งอยู่
โอเคนะปราสาทเนาะ
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ปราสาทครับเขานี้นะ
Watch out!
ก่อนครับหรอก โอเค
เตะเกมไปไหมเกม
ไปไหนดีต้อง
ไปไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
เดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมไป survey ให้เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านเดี่ยวให้
ผมไม่มีเปิดเอ็มจีอ่ะเจ็ดนั่ง
เฮ้ยรถใครรถเช็ค
ไอสัตว์คน มีคนนะบ้านเดี่ยวมีคนนะ
เดี๋ยวทำไหมเนาะ
บ้านชุบมีคน
ไม่เกี่ยวเว้ย
ไอ้เหี้ย
อืมแจ็คเข้าลึกจัง
มีด้วย
เล่นเนินนี้วะนี่
Marked a location.
โอ้ไม่ได้ไม่ไม่ได้สปอร์ต
ปะใช่ไหม
หนีแล้วนะ
อ๋ออ๋อแชมป์
ไปฮะวันนี้
Marked a
ทำเลย
แถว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 ไอ้ไอ้เนี้ยมีเหรอวะ
location.
แถวแถวบ้านแถวแถวเสาชุบเนี่ย เสาชุบมีเสาเออ
บ้านชบบ้านชบใช่ไหม
ไอ้เชี่ยอยากเล่นหลังคาว่ะ หาที่เล่นอื่นก่อน
เราวงก่อนนะ
ได้ครับ
Marked a vehicle.
สอง
โอ้ยกดผิดโทษที
คน
อยู่ในวงอีกวัน
วง
เล่นได้อยู่นะผมว่า
อ๋อเล่นได้เล่นได้ เล่นนี่หว่าล่างเนินเล่นได้อยู่
รถเรามี
แจ็คปลอดภัยจริง
ไอ้เหี้ยมัน
อืม
ทางเข้า
อยู่คนละมุมเลย
เยอะจังวะ
ระวังนะเสาชุบนะ
โอเค
ครับ ทำเลมันดีอยู่แล้วดีมากเลย ไปดูขวาเดียว
ผมหาที่เล่นก่อนผมหาที่ตะล่อมตะล่อมก่อน
อืม ไปดูเนินนี้ทุกคน
สโมกผมไม่มีเลย นอกวงเพียบ
อ๋อเหี้ยไม่
ขอแล้วจบมา
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งมาไงวะเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อืมนกหมายหนึ่ง
สวย
สวยฮะคุณเต้
ผมขยับรถกันเผื่อจะทิ่ม
ร้อยศพไม่น็อกได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่เมื่อกี้
อ่าน่าจะอยู่น่าจะอยู่เขาเนี้ยเนี่ยเขาเนี้ยม้าเขียวนะมีนะ
ขยับ แล้วกระบะแป๊บ โอ้เอ๊ะมาว่ามีคนมาตรงกระบะ
แต่เสียงปืน
นะ
ตรงไหนนะ
ตรง
หลังหินนี่เหรอ
ตรงหินหลังหลังหินหลังหินหลังหิน
ใช่ใช่ใช่
เราวะ เราเวงวะ
ช่วยฮะคุณเต้
ไป
น็อกหนึ่ง
สวย
สวยผมดันละ
ซ้ำก่อน
อืมผมจะมากระบะไม่มาพอดี
ไม่มีสโมกนะไม่มีสโมก
เหมือนกัน
เว้ยเหมือนมีคนยิงเรามา
ใช่เขาครับเขา
Marked a location.
เฮ้ยลงไหม
โอเคผมอยู่ในวงละ
เอาตีตีลงไม้
โอเคโอเค
อะลงไม้เหรอ
ดีกว่า
ลง
ตีลงไม้ดีกว่ามั้งเอาขวาเอาเขาขวาบัง
ลงไม้
มันอยู่เขาสูงนะคุณเต้
เห็นแต่สโมก
เขาม้าเขียวเนี่ย ลงไม้
ไอ้เหี้ย
อืมอืม
ตี้เดียวกันเปล่าวะประเด็นคือมันตี้เดียวเฮ้ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้
สวย
Help!
อุ้ยใครโดนระเบิดอ่ะ
โอ้ยออกขวาแล้วออกขวาแล้ว
Marked a location.
โอ้ยตัวแคนี่เบอร์
ตี้เดียวกันเปล่าวะ
อืมปั๊มยาไปนะ
ออกขวาไม่ได้
มีมีตัวชิดครับ
ออกขวาไม่ได้นะ
มีตัวชิดครับ
โอ้ ลงไหม
ไอ้เหี้ยลูกปืนหมด
โอ้ที่เดียวกันด้วย
Awesome.
เดียวกันอ๋อมันอ้อมเลย
ผมขึ้นหลังคาปุ๊บโดนยิงทันทีเลยเมื่อกี้
โอ้โหภารกิจเสร็จแล้ว
ขึ้นหลังคาปุ๊บร่วงปั๊บเลย
เดี๋ยวรอดูคลิป